แววเสียงแคนดังตะละแลนตะละแลน ดังมาแต่เกิดมีศาสตร์ลาว ทั่วถิ่นฐานล้านสร้างแดนลาวเสียงแคนลาวดังก้องกังวาน เสียงขับลำแต่เหนือถึงใต้ เป่าแคนใส่เกี่ยวกอมประสาน คืนเดือนแจ้งดอกจำปาบานเฮาพากันเป่าแคนเกี่ยวสาว โอ้แคนลาวเป่าเท่าใดจะยิ่งเพลินมวนเหลือเกินกอมคนลาวให้ฮักทินยินเสียงแคนอิงอ้อยใจละหอยหำคานิ่ง นอ เต้าแคนลาวเต้าโฮมเผ่าลาวหลายสนเผ่าเหมือนดังลูกแคน ห้องส่งเสียงฮักศาสตร์ทั่วแดน เหมือนลูกแคนประสานเสียงกันเหมือนลูกแคนประสานเสียงกัน
สบายดี สวัสดีครับ มื้อนี้ก็สินำ เรื่องราวเกี่ยวกับการไป ล่องเรือในลำน้ำงึมเนาะ ซึ่งเป็นประสบการณ์อีกส่วนหนึ่ง
ให้ฮักทินยินเสียงแคนอิงอ้อยใจละหอยหำคานิ่ง
เฮาก็ได้มีกิจกรรมอีกกิจกรรมหนึ่งก็คือการมาชมความงามของทะเลสาบเขื่อนน้ำงื่มนะครับ ซึ่งเป็นทะเลน้ำจืดทะเลเดียวที่ใหญ่ที่สุดของสปป.ลาวนะครับ มองหาฟังบ่เห็นออกสุดลูกหูลูกตานะครับ ก็ตรงจุดนี้นอกจากสิมีร้านค้ามีที่พักก็ยังมีหลักแพไว้บริการพี่น้องนำเนาะ แพนี่ก็คือการเช่าเหมาแล้วก็ล่องออกไปเบิ่งทัศนียภาพความงามจุดนั้นนั่นแน่จุดนี้แน่เดี๋ยวสิเล่าให้ฟังเป็นเรื่องๆไปนะครับ แล้วทั้งหันก็มีอาหารกับการกินแล้วแต่เราสิสั่งว่าเราสิอยากกินหยัง อีกประการหนึ่งก็คือว่าจะมีพวกดนตรีมีคาราโอเกะร้องรำทำเพลงสำหรับคนที่มักม่วนมักฟ้อนอันนี้ก็ได้บรรยากาศส่วนหนึ่งเนาะเอาละเรามาเริ่มกันเลยครับที่เห็นในภาพนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของบนแพนะครับ บนแพจะเห็นพระคุณเจ้าท่านหนึ่งซึ่งมาร่วมในกิจกรรมบุญนี่แหละนะเพิ่นก็พาคุณยายอายุแปดสิบ เก้าสิบเนี่ยละลงลงเรือมานำนะครับ อันนี้เป็นอาคารลักษณะเป็นที่พักแบบเป็นโรงแรมเนาะนี่ภายในภายในภายในเรือนแพนะภายในแพนะครับจะมีการสั่งอาหงอาหารว่าเฮาสิกินหยังราคาส่ำใดครับเครื่องดื่มเอาหรือบ่เอาก็แล้วแต่เฮานี่คือสิเป็นภาพคุณยายอ่ะคุณยายอายุเก้าสิบปีเนาะเก้าสิบปีเก้าสิบปีปลายแล้วนะครับนี่เป็นบรรยากาศการรับประทานอาหารเที่ยงก่อนที่เรือเขาสิออกนะครับก็ได้บรรยากาศสวยสดงดงามไปอีกแบบนึงเนาะทุกคนก็ชื่นมื่นสมาชิกที่มานี่ส่วนหนึ่งมาจากประเทศญี่ปุ่นคือเมืองนาริตะประเทศญี่ปุ่นนะครับเป็นสายของท่านอาจารย์พระครูชุมพลนะครับอีกส่วนหนึ่งก็มาจากกาฬสินธุ์ครับมาจากกาฬสินธุ์ส่วนที่ขาดบ่ได้ก็คือมาจากประเทศไทยเฮาเพราะว่าสิเป็นขอนแก่นก็ดีโคราชก็ดีนะครับ มาเป็น ก้อนเป็นกลุ่ม นี่คือ ตะกี้นี่เป็น เป็นเรือแพเป็นแพนะครับแพละ แพมีเครื่องยนต์นะครับ ซึ่งซึ่งขับไปเองบ่บ่แนแพลากจูง ครับหัวหน้าทีมก็ เอาเต็มที่แล้วครับร้องรำทำเพลงหรือว่า ประชาสัมพันธ์กล่าวขอบบุญขอบคุณที่พี่น้องมาร่วมงานมอบอาคารเรียนบ้านนาทองนะครับ เออทราบว่าพี่น้องอีกส่วนหนึ่งมาจากจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ซึ่งมันก็โยงใยจาก พี่น้องที่อยู่นาริตะนั่นแหละนะครับ คนไปคนไทยไปอยู่ญี่ปุ่นไป พ้อไปพบไปเห็นกันก็ลึงแค้นกันก็มา มา มานำกัน มาร่วมบุญกุศลนำกันครับ บนแพของเฮาก็มีชาวญี่ปุ่นคนหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นพ่อบ้านของ อ่า ผู้ที่เพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่ประเทศญี่ปุ่นแล้วก็ไปมีครอบครัวอยู่หั่นนะครับ ก็ต้องขออภัยนิดหน่อยเพราะว่าภาพที่เฮานำมาลงนี่ก็ บ่บ่ได้บ่ได้เลือก อย่างเต็มที่ว่าสิเอาภาพใดภาพใดนะครับ มีบรรยากาศตอนใดก็เอามาให้เบิ่งนะครับ ตรงนี้จะเป็นเกาะอยู่ใน เขื่อนน้ำงื่มนะครับเป็นเกาะที่เพิ่นสร้างเป็นอาคารแสดงสินค้า เพื่อให้เรือนี่ เพื่อให้แพนี่เข้าไปจอดตรงนั้นแล้วก็ มีการลงเรือไปซื้อสินค้าอยู่อยู่ส่วนอาคารนั้นนะครับ เดี๋ยวเห็นอยู่ไกลๆตรงนั้นครับ แนะนำหน่อยหนึ่งว่าการไปล่องเรือในลำน้ำงื่มนี่บ่แม่นว่าเราไปได้ทุกทุกฤดูกาล เราต้องเลือกจักหน่อยนะครับ ถ้าไปในช่วงที่น้ำหลายในช่วงที่น้ำหลากฤดูฝนนี่มันก็สิ น้ำหลายลำบากบางคนว่าโอ้มันมันมันน่ากลัวเพราะว่าน้ำหลายเหลือเกินครับ ก็จะเลือกไปในช่วงประมาณ เดือนมกราคมกุมภามีนานะครับช่วงนั้นน้ำจะลง มันสิเหลียวมันสิเห็นเกาะแกงเห็น ภูมิทัศน์นี่สวยงามนะครับ แต่ก็สามารถไปได้หลายจุด จุดที่เพิ่น เอาสินค้าไปขายอยู่เทิงเกาะนี่ เราก็สามารถจะไปชื่นชมได้ อันนี้ก็เห็นว่าเป็นอาคารน่ะนะเนาะอาคารอยู่ กลาง กลางเขื่อนนั่นแหละอยู่อยู่บนเกาะเกาะหนึ่งนะครับ มันมีหลายจุดหลายแห่งอยู่ที่เพิ่นว่าให้ชุมชนนี่ เข้าไปนำสินค้าไป จำหน่าย ให้นักท่องเที่ยวซึ่ง แพทุกลำนะครับที่มีเวลาหลายๆนี่ก็จะเข้าไปจอดให้นักท่องเที่ยวได้ไปช้อปปิ้งไป ซื้อหา ของหัตถกรรมพื้นบ้านนะครับ จะเป็นกองเขาเป็นเครื่องสานเป็นของอยู่ของกินเป็นปลาแห้งปลาหยังก็มีนะครับ ล่องเรือลำน้ำงื่มนี่ รู้สึกว่าจะ สาม สามเทื่อแล้วล่ะที่ได้ไปนะครับ ไปแต่ละเทื่อนี่ก็มีบรรยากาศที่แตกต่างกันไปนะครับบางเทื่อก็ไปแล้วก็ได้ไป ขึ้นที่เกาะไป รับประทานอาหารจัดของอยู่ของกินไปกินทั้งเกาะลองล่ำทำเพลงสนุกสนานกันไป บางครั้งก็ไปลองซื่อๆครับลองแล้วก็ บ่ได้ลงครับ ก็กลับมาคือเก่า แต่ว่าบางเทื่อก็ไปนู่นไปหลายเกาะ นี่คือความงามของของเกาะนะครับ ซึ่ง แต่บ่ทันเป็นเขื่อนนี่เข้าใจว่าน่าจะเป็นภูเขา ภูเขาหินลูกรังเนี่ยนะครับ พอเป็นเขื่อนน้ำเอ่อน้ำท่วมขึ้นไปก็จะ ส่วนที่เป็นภูเขาสูงๆก็สิเหลือแต่ยอดนะครับ เหลือแต่ยอด ในฤดูที่น้ำหลายมันจะขึ้นไปเกือบจะมิดภูเขาเนาะ ตรงนั้นก็คือ ต้นไม้ที่มีอยู่ก่อนตรงหันมันก็จะตายไปนะครับ พอ ฤดูแล้งฤดูหนาวประมาณช่วง มกราคมกุมภานี่น้ำลงนะครับ มันก็จะเหลียวเห็น ดินลูกรังแดงๆนะครับ เป็นฐานเป็นฐานที่เป็นตีนของของเกาะหน่วยนั้น ซึ่งมันก็งามไปอีกแบบนึงนะครับ งามไปอีกแบบนึง มีความแปลกตาสวยงามแปลกตานะครับ สิบ่คือเกาะที่เป็นเกาะหินปูนนะครับ ซึ่งถามว่าในเขื่อน ในเขื่อนน้ำงื่มนี่มีบ่เกาะหินปูนมีมีคือกันนะครับ แต่ว่าส่วนมากก็สิเป็นเกาะดินลูกรังนี่แหละ เกาะหน่วยนี้รู้สึกจะเป็น หน่วยที่ทางการได้ อนุญาตให้ประชาชนนี่นะครับนำสินค้า เข้าไปวางแสดงเพื่อ ขายจำหน่ายจ่ายแจกกับนักท่องเที่ยว เดี๋ยวเราจะได้ขึ้นไปชมกันว่าสิมีสินค้าอิหยังแหน่นะครับ ก่อนขึ้นไปก็ขอเก็บภาพถ่ายรูป ท่านั้นท่านี้นะครับ ตามประสาคนมักเก็บภาพมักถ่ายรูปเนาะ ซึ่งมันก็เป็นข้อดีเด้ถ้าเราบ่ได้เก็บบ่ได้ถ่ายถ่ายภาพไว้บ่ได้เก็บไว้นี่ เราก็สิลืมเหตุการณ์สำคัญสำคัญที่เราไปเที่ยว นี่ก็ผ่านมา รู้สึกจะ สามสี่ ปีแล้วเด้นะ ถ้าบ่มีการเก็บภาพเราก็จะลืมแล้วว่าเราไปเฮ็ดหยังแหน่ พอเก็บภาพปุ๊บเออตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้นตรงนี้ เคยขึ้นไป จะเห็นฐานเกาะหรือว่าตีนเกาะนี่เป็นลูกรังสีแดง ซึ่งพอ แพเข้าไปจอดแล้วเราก็จะมี บันไดพาดจากแพลงไปหา หาตีนเกาะ นะครับตรงนี้ ซึ่งบ่ได้เป็นดินลมดินเหนียวนะครับเป็นดินแข็งๆเพราะว่าดินลูกรังเนาะน้ำนี่ใสเป็นตาตะกแตนนะ เดี๋ยวเห็นทุกสิ่งทุกอย่างแหละที่มันไหววุ่นอยู่แถวนั้นนี่นี่ขึ้นมาแล้วครับ ขึ้นมาแล้ว ถ้ามีเวลาก็อยากให้ไปแบบนี้นะครับบ่อยากว่าไปแบบว่า แค่ว่าล่องเรือซื่อๆนี่ก็เขามาฟังนี่มันสิบ่ บ่ได้บรรยากาศสิบ่ได้อารมณ์ อยากให้ไปแบบนี้แหละนะครับ โอ้นใกล้ๆพุ่นก็เป็นเกาะแก้งแล้วครับ ซึ่งเป็นพื้นที่ทะเลที่กว้างใหญ่ ด้านเหนือขึ้นไปพุ่นก็จะเป็นเชียงขวาง ซึ่งก็เป็นต้นน้ำงึม จะเป็นส่วนหนึ่งของ ของทะเลสาบน้ำงึมหรือว่า ทะเลสาบเขื่อนน้ำงึมเนี่ยนะครับ สนุกถ่ายภาพถ่ายรูปเก็บภาพ ยกกล้องขึ้นไปทางใดก็มีแต่มุมงามๆนะครับเก็บภาพไว้ ที่จริงแล้วเราก็สองคนสิมาเล่าเรื่องนำกันนะครับ ถามโน่นถามนี่กันแต่ว่าบางครั้งครับมีภารกิจ ก็สามารถจะมาทบทวนความจำ ก็เลยขออนุญาต เว้าเล่าผู้เดียวนะครับ มาผู้เดียวมาเล่าให้ฟัง อาจสิบ่ได้รสชาติบ่ได้ ความแปลกใหม่ในการนำเสนอ หรือว่าแง่คิดมุมมองบรรยากาศในการนำเสนอ คือคือการนำเสนอสองคนนะครับ อันนี้ก็ต้องขออภัย งามครับงามมีดินลูกรังเลยเข้าไปก็โอ้น้ำนี่ใส นะครับ ตรงนี้เป็นลานแสดงสินค้านะครับแป๊บๆผ่านไปแล้ว มีบางจุดจุดที่เราได้ขึ้นไป อาจจะเป็นภาพที่อยู่ข้างหน้า คือว่าผ่านมาแล้ว ข้าแต่เว้าบ่ได้เบิ่งเนาะ <coughs> นี่เป็นบรรยากาศ บนเรือ อาจจะออกมาแล้วนะครับออกมาแล้ว บนเรือหรือว่าบนแพเนี่ย มีสิ่งอำนวยความสะดวกทุกอย่างห้องน้ำห้องส้วมมีเบิดนะครับ สนนราคานี่ เฉพาะ เฉพาะค่าเช่าเหมาแพนี่ บ่รวมอาหารการกินอยู่ประมาณ สองพัน กว่า สองพัน กว่าบาท นะครับ ส่วนอาหารการกินก็แล้วแต่เราสิสั่ง สั่ง ของถูกราคาแพงของแพงราคาถูกหรือว่าจั่งใดก็แล้วแต่นะครับ ก็แล้วแต่พวกเรา ผู้มักเซลฟี่ก็เซลฟี่ไว้เนาะ ผู้มักถ่ายคนเซลฟี่ก็ถ่ายไป นะครับ เก็บภาพมาให้เบิ่งภาพบรรยากาศ มันสิเป็นการเสียดายอย่างยิ่งถ้าหากว่าเราถ่ายภาพแล้วเราเก็บภาพไว้แล้วก็ถิ้มไป คนอื่นบ่มีโอกาสได้เห็นมันเป็นเป็นสิ่งที่น่าเสียดายนะครับ ก็เอานำมาเสนอนำมาให้เบิ่งนะครับ บางส่วนบางภาพบางตอนบางบทเนี่ยอาจจะถูกใจท่าน บางตอนบางบทเนี่ยอาจจะบ่ บ่ถูกใจก็ต้อง กราบขออภัยนะครับ
แววเสียงแคน ดังมาแต่เขต ชาติลาว ทั่วถิ่นฐานล้านช้างแดนลาว เสียงแคนลาวดังก้องกัง
คือเรียนตั้งแต่ต้นแล้วว่าเราเราบ่ได้ค่อยได้คัดเลือกภาพปานใดนะครับ อาจจะมีภาพซ้ำๆกันภาพ อ่าตรงนี้เป็นเป็นเกาะอีกเกาะหนึ่งนะครับที่เราสิขึ้นไปเกาะนี้นี่เป็นเกาะ ค่อนข้างจะใหญ่สินค้าก็หลายคนขายสินค้าก็หลายร้านค้าก็หลาย นะครับ สอบถามก็ได้ความว่าที่จริงแล้วเกาะตรงนี้เนี่ยก่อนที่สิเป็นทะเลสาบเป็นเขื่อนนี่มันเป็นที่ ที่บ้านที่อยู่อาศัยที่เฮ็ดไร่เฮ็ดนาของชาวบ้านมาแต่ก่อนนะครับ พอสร้างเขื่อนแล้วน้ำก็เอ่อท่วมขึ้นไป แต่ว่าทางการนี่เพิ่นก็ดีนะ ดีตรงที่ว่า อนุญาตให้ชุมชน ชุมชนดั้งเดิม ชุมชนแถวนั้นล่ะ มาอยู่อาศัยตรงนี้ได้ มาเปิดร้านค้า มาเอานำสินค้ามาขาย ทางรัฐก็เข้าไปจัดแจงส่งเสริมในการผลิต ในการทำการตลาดนะครับ ก็เฮ็ดให้ ประชาชนส่วนนี้ที่เพิ่นสูญเสียพื้นที่แต่เดิมทำไร่ทำนาก็ ก็มี มีรายได้ขึ้นมา มีบ่อนพัก มีบ่อน มีบ่อนพักอาศัย มีรายได้ขึ้นมานะครับ ตรงนี้เราไปเห็นเรามีความประทับใจหลาย คิดจากว่า เอ๊ะ ถ้าเราไปแล้วเราไปนอนอยู่ตรงนี้มันเพิ่นสิอนุญาตให้เรานอนบ่นะครับ นอนตื่นขึ้นก็เบิ่งตะเว็นยามมื้อเช้า เบิ่งแสงเบิ่งหยังนะครับ ถึงเวลาก็ให้เรือนี่เพิ่นมารับเราออกไป มันสิเป็นไปได้บ่ อันนี้ อันนี้ก็คิดอยู่ ถ้ามันเป็นไปได้เนาะ ในโอกาสข้างหน้าที่โรคระบาดมันหายไปนะครับ การไปมาหาสู่การท่องเที่ยวมันเป็นไปคือเก่านี่ เราอาจสิจัดทัวร์เพื่อไปเที่ยววันนี้ก็ได้ ชาวไทย ชาวอีสาน ชาวพื้นเพแถวนี้ละ แถวอุดร หนองคาย ขอนแก่นนี่ครับ ถ้าอยากไปก็น่าจะไปได้นะนะครับ ไปได้ เพราะได้บรรยากาศดี ตรงนั้นจะมีอั่นชาวบ้านเป็นชาวประมงหาปลานำนะครับ เราอาจจะได้ปลาสดๆนี่มาปิ้งมาจีกินเป็นอาหารยามมื้อแลงก็ได้นะครับ เอามุ้งไปนำก็ดีเด้ เอามุ้งไปนำ ไปนอนครับ หรือเอาเต็นท์ไปกาง เอาเต็นท์ไปกางไปนอนอยู่ชายหาดตรงนี้ งดงามเหลือเกินนะครับ ตรงนี้ถ้าเรา เรา อ่า เหลียวขึ้นไปทางทิศตะวันออกนี่ ขึ้นปิ๊มไปไกลๆนี่ครับ ตามที่ อ่า ผมศึกษาข้อมูลลองเบิ่งนี่ผมว่าตรงนี้น่าจะเป็น เป็นไซสมบูรณ์ เป็นส่วนของทะเลสาบน้ำงื่มที่อยู่ในพื้นที่ของไซสมบูรณ์ ที่เลยออกไปนะบ่บ่แม่นจุดนี้เลยออกไปไกลๆออกไปครับเพราะว่าไซสมบูรณ์นั่นเป็นแขวงแขวงหนึ่งของลาวที่เพิ่นแยกออกไปจากเวียงจันทน์แล้วก็ส่วนหนึ่งแล้วก็เอาพื้นที่ของบริคำไซนี่ไปส่วนหนึ่ง เป็นแขวงพิเศษ ที่แขวงไซสมบูรณ์นะครับ ซึ่งไซสมบูรณ์ถ้ามองแล้วนี่นอกจากว่าความงดงามของพื้นที่ของแขวงเองของชนเผ่าของหยังนะครับ แล้วมันก็ยังมีพื้นที่ของทะเลสาบแลบเข้าไปอยู่ในแขวงนี้แขวงไซสมบูรณ์นี่ประวัติศาสตร์ของชาติลาวในการกอบกู้เอกราชครับมันก็จะมีความเกี่ยวข้องกับสงครามอยู่นะครับ มีความเกี่ยวข้องกับสงครามอยู่ที่กล่าวถึงเมืองล่องซ่านเมืองล่องแจ้งล่องแจ้งนี่ก็ถือว่าเป็นฐานทัพสำคัญนะครับ ของนายพลที่ขึ้นชื่อท่านหนึ่งนะครับก็ขอเอ่ยนามเพิ่นนะครับตอนที่มีความผันผวนผันแปรทางการสงครามการกอบกู้เอกราชกู้ชาตินี่เพิ่นก็ได้อพยพไปอยู่อเมริกานะครับ ซึ่งส่วนหนึ่งก็คือพูดให้ตรงก็คือชาวม้งเนาะชาวม้งเพิ่นไปอยู่อเมริกา ปีนี้ชาวม้งซึ่งมีเชื้อสายไล่ลองพื้นเพมาจากไซสมบูรณ์หรือล่องแจ้งนี่นะครับได้ทำชื่อเสียงให้แก่คนเอเชียคนลาวหรือว่าคนไทยในการได้เหรียญทองยิมนาสติกโอลิมปิกที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ อันนี้ก็เป็นข่าวเกี่ยวกล่าวอยู่แล้วครับ
โอ้แคนลาวเป่าเท่าใดใจยิ่งเพลินมวนเหลือเกินกลมคนลาวให้ฮักกินยินเสียงแคน
นี่คือออกมาจากเกาะแล้วล่ะนะครับ
คำคานิง
ก็สิเป็นการเดินทาง เดินทาง เดินทางขึ้นจากแพเนาะ ขึ้นไปท่าแพนะครับ ท่าจอดแพนะครับ นี่ละบันไดขึ้นแพแล้วครับ บันไดขึ้นจากแพ
ประสานเสียงกัน
พอขึ้นจากแพตรงนี้แล้วเราก็สิมี จุดจุดหนึ่งที่เราสิไปก็คือการไปเก็บภาพถ่ายรูปอยู่ หน้าเขื่อนน้ำงึม นะครับ ซึ่ง มองไปก็จะเห็นเขื่อนแล้วก็ตรงตรงนี้เพิ่นก็จัดเป็นสวนเนาะ น่าจะเป็นตรงนี้แหละนะครับตรงนี้แหละ นี่คือแม่น้ำงึม ภาพก็อาจสิซ้ำๆกันจักหน่อยเนาะก็บ่เป็นหยังครับ
ดังมาแต่เกิดมี
ท่านก็เบิ่งเท่าที่จะดูได้เนาะ
ล้านสร้างแดนลาว เสียงแคนลาวดังก้องกังวาน เสียงขับลำแต่เหนือถึงใต้ เป่าแคน
ในการล่องแพเนี่ยเราจะบ่ บ่วนเข้ามาตรงที่มันเป็น เขื่อนกั้นน้ำนะเพราะว่าตรงนี้เขาบอกว่าเป็น ส่วนที่ลึกที่สุดของทะเลสาบน้ำงึมนะครับซึ่งมันก็อันตราย ส่วนที่เราไป ลงแพมันก็จะอยู่ส่วนที่เหนือออกไปเป็นส่วนบริเวณที่น้ำมันจะจะตื้นบ่เป็นอันตราย
กอมคนลาวให้ฮักทินยินเสียงแคนอิงอ้อนใจละหอยหำคานิ่ง นอ เต้าแคนลาวเต้า
มาแล้วเด้อ เขื่อน น้ำงึม ป้ายเพิ่นบอก
ห้องส่งเสียงฮักษาทั่วแดน เหมือนลูกแคนประสานเสียงกัน เหมือนลูกแคนประสานเสียงกัน โอ้แคนลาวเป่าเท่าใดใจยิ่งเพลินมวนเหลือเกินของคนลาว
ตอนนี้ก็เป็น
ยินเสียงแคน
น้องที่ไปอยู่ไปมีครอบครัวอยู่ประเทศญี่ปุ่นนะครับกับสามีเพิ่นซึ่งเป็นชาวญี่ปุ่น นะครับ ก็เป็นส่วนประทับใจส่วนหนึ่งนะ เพิ่นได้มาฮักมาหอมกันอยู่ที่ แสดงความฮักอยู่ที่เขื่อนน้ำงื่ม อันนี้เป็นส่วนที่ว่าเฮาออกมาแล้วจากเขื่อนน้ำงื่มนะครับ ก็มาแวะที่ตลาด ตลาดนี้เป็นตลาดบ้านโพนหมีนะครับขายอาหาร ของอยู่ของกินเป็นลักษณะตลาดแลงหลาย ปูปลาหน้าน้ำสารพัดชนิดนะครับ เออนี่น้องกายเพิ่นมาดักอยู่นี่พอดีเนาะ เพิ่นมาดักเพิ่นมาดักอยู่กับเฮา ครับก็คงลากันเพียงเท่านี้แหละครับจบไว้ที่ตลาด บ้าน โพนหมี นะครับสบายดี